เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เกินแทบตายเพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เขินแทบตายแค่เธอนั้นฉันยิ้มเล่นเอาหัวใจของผมแทบวายแค่ได้มองเธอนั้นต้องพูดตรงๆให้เธอทั้งใจ
ตกหลุมรักเธอแล้วตั้งแต่ได้เห็นได้พบแรกเจออยากจะชวนเธอไปดูหนังฟังเพลงกินข้าวแล้วก็แลกเบอร์เพราะเธอนั้นคือคนที่ใช่ฉันก็แอบเก็บไปฝันละเมอไม่ต้องกังวลเลยว่าฉันจะไปมีใครฉันมีแค่เธอ แค่รอยยิ้มของเธอฉันก็มันโดนสะกดเวทมนต์ผมสัญญานะครับถ้าได้คบกันคงจะไม่ดื้อไม่ซน
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลาย
กว่าจะเข้าบริษัทได้นะ คุณฤทธิ์
คุณหยางคะ ลิศตัดสินใจเรื่องสัญญาแล้วนะคะ
คงจะเป็นข่าวร้ายสำหรับผมสินะ
ลิศขอโทษนะคะ แต่เวลาที่เหลือลิศก็จะทำงานให้เต็มที่ค่ะ
ผมเคารพในการตัดสินใจของคุณ
ขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาสลิศตั้งแต่แรก
คุณเป็นคนเก่ง คุณมายืนจุดนี้ได้ก็เพราะความสามารถของคุณ ความพยายามของคุณทั้งนั้น
เป็นเพราะคุณให้โอกาสด้วยที่ทำให้ลิศมาไกลได้ถึงขนาดนี้
คุณเก่งมากเลยนะ ผมภูมิใจและยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณ
ลิศเองก็ไม่ได้ไปไหน ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม คุณมีอะไรคุณก็เรียกใช้ลิศได้ตลอด
คุณพูดแล้วนะ ผมจะเรียกคุณมาบ่อยๆนะ
ค่ะ
คุณจะให้ผมรับงานเพิ่มอีกไหม
ไม่ดีกว่าค่ะ ขอทำงานที่มีอยู่ก็พอ
ติดแฟนใช่ไหม เลยไม่อยากได้งานเพิ่ม ยิ้มแบบนี้ใช่ชัวร์ แต่ผมมีงานนึงอยากให้คุณรับ
งานอะไรคะ
ผมว่าคุณต้องชอบและไม่ปฏิเสธแน่นอน เป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆในงานคริสต์มาส
คะ พิเศษยังไง ทำไมลิศต้องไม่ปฏิเสธด้วย
ก็ผมคุยกับค่ายโน้นแล้วตกลงกันว่าจะให้คุณขึ้นโชว์กับแฟนของคุณ
จริงหรือคะ คุณทำได้ยังไงเนี่ย
ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้หรอก ทางโน้นก็ยินดีมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะ ลิศจะได้ขึ้นแสดงกับโรเซ่ เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงจริงๆ
ฮะ จริงเหรอคะคุณจินยอง
จริงสิครับ ผมจะโกหกคุณทำไม
อ่า หนูจะแสดงได้ไหมเนี่ย คงเขินกันแย่เลย
ทำไมล่ะ คุณกลัวโป๊แตกบนเวทีเหรอ
หนูกับลิซ่าบนเวทีเดียวกันเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว
ต้องเป็นอะไรที่ทุกคนพูดถึง หรือถ้าโป๊แตกจริงๆ ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
อืม คงไม่ต้องหรอกค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าลิซ่าจะรู้เรื่องนี้หรือยัง ถ้ารู้คงจะตกใจเหมือนหนูแน่เลย
ทางค่ายโน้นน่าจะบอกแล้วแหละ
พี่คะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
เอ้า มากันได้ไงอะทำไมไม่โทรมาบอกก่อนล่ะ
อันยอง
ลิศแวะไปรับแชนที่บริษัท ก็คือขับรถกันเข้ามาเลย
หายดีแล้วเหรอฮะลิส
หายแล้วค่ะพี่เจน
มียาดีหรือเปล่า ก็เลยหายเร็วอะ
ดีมาก ดีจนอยากจะไล่ออกจากคอนโดเลยค่ะพี่เจน
ทำไมล่ะ
ข้อหาหมั่นไส้
ไปทำอะไรแชงอีกล่ะฮะตาลิส
ลิศเปล่านะ
ถ้ายังมีผู้หญิงมาเกาะแกะอีกนะ รอบเนี้ยหนูจะสับทิ้งเลย
พี่เห็นด้วยสับทิ้งเลยดีไหมเนี่ย
พี่เจนไม่เคยช่วยลิศเลย
ฮึให้พี่ซูสิช่วยอ่ะ พี่น้องชอบเข้าข้างกันดีนัก
พี่อีกแล้วเหรอ พี่ว่าพี่อยู่เงียบๆแล้วนะ
รอบเนี้ยไม่มีใครช่วยได้หรอกนะลิศจำไว้เลย
ไม่โมโหไม่หงุดหงิดนะคะที่รัก ช่วงนี้แชงขี้บ่น เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อารมณ์แปรปรวนบ่อยช่วงนี้
ก็แหงแหละ ก็เป็นเพราะลิศนั่นแหละแชงถึงเป็นแบบเนี้ย
ถ้าแชงท้องจริงอะนะ ลิสก็เกินมนุษย์แล้วแหละ วันนี้กินอะไรกันดีฮะ
อันนี้เดี๋ยวแชงใส่ผ้ากันเปื้อนให้
พี่ขี้เกียจอะทำกันไปเลยนะ
อดไปเลยค่ะ ไม่ต้องกิน
ถึงห้องสักที เพลียจังเลยวันนี้ แชง ลิศไม่ต่อสัญญาแล้วนะ
อือฮึ ก็แชงบอกแล้วไงว่าแชงเคารพการตัดสินใจของลิศ
แชงไม่โกรธลิศนะ
แล้วทำไมแชงต้องโกรธลิศด้วยล่ะคะ
ลิศเป็นคนธรรมดาแล้วนะ ตกงานด้วย แชงต้องรับผิดชอบดูแลลิศด้วยนะ
อ้าว ไม่ใช่ละ ลิศต้องดูแลแชงไม่ใช่เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นสงสัยแชงต้องจำกัดการใช้วงเงินในบัตรเครดิตของลิศแล้วแหละ
แชงอย่าทำแบบนั้นนะ
ไม่ต้องมาทำหน้าตกใจเลยนะ แชงจะไปกดมาให้หมด มีเยอะเดี๋ยวเอาไปเปย์สาวๆอีก
ใจร้ายอ่ะ
จะให้หรือจะให้คะ
ให้ค่ะ ลิศยกให้แชงหมดเลย
ดีมาก พูดง่ายแบบนี้ค่อยน่ารักหน่อย มาจุ๊บหน่อยสิ
แล้วรักไหมคะ
ก็รักสิคะ
Is for the way you look at me. Oh, is for the only one. Love is all that I can give to you. Love is more than just a kid. Life was made for me and you.
แชง พี่ขอคุยด้วยหน่อยสิ
มีอะไรหรือเปล่าคะพี่แบม พี่เมาหรือเปล่าคะเนี่ย
พี่ขอคุยแป๊บเดียว ส่วนตัวนะ
มีอะไรคะ คุยตรงนี้นี่แหละค่ะ แชงไม่มีความลับกับลิศ
ไม่เป็นไร ลิศไปรอข้างนอกนะ
แชง ทำไมแชงถึงให้โอกาสพี่ไม่ได้อะ
พี่แวมอย่าทำแบบนี้ โอ้โน่ ลิศฟังแชงก่อนนะ มันไม่ใช่อย่างที่ลิศคิดนะ
ลิศเห็นแล้ว ลิศเข้าใจทุกอย่างหมดแล้วแชง